สวัสดีครับ FCI USED CAR ผม วันนี้ผมมีรถดีๆ มานำเสนอหนึ่งคัน อึดถึกทน กว้างขวางนั่งสบายไม่จุกจิกนะครับผม คันนี้อย่างที่รู้ๆกันนะครับ มีมากี่คันก็หมดไปนะครับสำหรับรถรุ่นนี้ คันนี้คือ Toyota Corolla Altis 1.6 ตัว G ปี 2009 นะครับผม บอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำไปจมน้ำไมล์วิ่งมาแสนกว่าโลเท่านั้นน็อตหน้าน็อตท้ายไม่เคยขยับนะครับ บอดี้สวยๆ งามๆ แบบนี้นะครับผม สีบรอนซ์เงินเดิมจากโรงงานนะครับผม สวยงามทั้งคันนะครับผม สีสันมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานทั่วไปเล็กน้อยเท่านั้นนะครับผม เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างนิ่มเงียบ แอร์เย็นฉ่ำนะครับผม ภายในเป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงาน ตกแต่งลายไม้เดิมจากโรงงานสภาพดีๆนะครับผม กับออติส 1.6 ตัว G ตัวท็อปสุดของเครื่อง 1.6 รถบ้านแท้ๆไม่เคยติดแก๊สนะครับ ไม่เคยเป็นแท็กซี่นะครับ ตรวจสอบพบเจอเป็นแท็กซี่ ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน และให้ค่าเสียเวลาค่าตกใจด้วยนะครับผม นี่นะฮะสวยงามจริงๆนะครับผม รถโดยรวมพร้อมใช้งานตรวจเช็คตรวจสอบซ่อมบำรุงทุกอย่างให้ครบหมดแล้วนะครับ เรียกได้ว่าเอาไปกันพร้อมใช้งานกันได้เลย มีกุญแจรีโมทมาให้ทั้งหมด 2 ดอกด้วยนะครับ ภายในกว้างขวางนั่งสบาย เบาะสภาพดีไม่ฉีกไม่ขาดนะครับ ไม่ดำนะครับ สปาภายในสปาห้องเครื่องให้เรียบร้อยแล้วครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคัน ใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันนะครับผม กว้างขวางนั่งสบายนะครับผมนี่นะฮะ เป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงาน เกียร์เป็นเกียร์ออโต้เดิมจากโรงงานนะครับผม แบบขั้นบันไดเหมือนรถรุ่นปัจจุบันเรียบร้อยแล้วนะครับ ปีก็ไม่ลึกราคาก็ไม่แพงแสนกว่าบาทเท่านั้น แอร์แบ็กที่พวงมาลัย แอร์แบ็กฝั่งคนนั่งข้างนะครับผม ไมล์คันนี้หน้าปัดโชว์ 152,000 กว่ากิโลนะครับ 152,000 กว่ากิโลนะครับ ได้มาจากลูกค้าแบบนี้เลยนะครับ แต่ดูจากเลขไมล์และสภาพภายในถือว่าสอดคล้องกันนะครับ ถือว่าสอดคล้องกันนะครับผม นี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านห้องสัมภาระกันบ้างนะครับผม ด้านห้องสัมภาระกันบ้างนะฮะ ห้องสัมภาระนะครับผม ด้านหลังนะครับ กว้างขวางใส่ของได้เยอะนะครับน็อตไม่เคยขยับนะครับผม ไม่เคยแกะทำสีแต่อย่างใดนะครับ ซอกซ้ายซอกขวาไม่มีการทำสีแต่อย่างใดนะครับผม นี่นะฮะ หลุมอะไหล่ก็ไม่มีการทำสี ไม่เคยเจาะอุดเจาะหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่เคยทำสีเลยยางอะไหล่แม่แรงต่างๆ ทุกอย่างอยู่ครบนะครับผมนี่นะฮะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับออติสเป็นรถที่หนึ่งรุ่นที่ผมอยากนำเสนอนะครับ เพราะว่าซื้อเป็นรถมือสองเนี่ยคือ คุ้มค่าคุ้มราคาอย่างที่บอกนะครับ มันไม่จุกจิกนะครับ ซื้อไปใช้งานมันไม่ค่อยพังนะฮะขี่ออติสพังขี่ควายควายก็ตายตามคอนเซปต์ที่ผมเคยบอกไป และการซ่อมบำรุงแต่ละครั้งน่ารักนะครับ ราคาหลักร้อยหลักพันเท่านั้นนะครับ อะไหล่ไม่แพงนะครับ อะไหล่มือหนึ่งมีหลายยี่ห้อให้เปรียบเทียบนะฮะ สตาร์ททีเดียวติดนะครับผมนี่นะฮะสตาร์ททีเดียวติด ประตูจะปิดกึ๊บเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูเม็ดอาร์คเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ FC หลายท่านขอมานะฮะส่วนใหญ่รถที่ซื้อมานะครับเม็ดอาร์คมันจะดึงออกยากนะครับ เพราะว่ายางนี่มันไม่แทบจะไม่เคยดึงเลยนะฮะ นี่นะฮะ เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดนะครับ โครงสร้างสวยแน่นอน สามารถพาเพื่อนพาช่างพาวิศวกรที่เกี่ยวกับเรื่องรถมาช่วยตรวจสอบได้เลยนะครับ เพื่อเป็นตัวกลางของเรานะฮะ นี่นะฮะ ภาษีคันนี้ยาวยันมกรา68นะครับ ยาวยันมกรา68นะฮะ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้าน โช้คซ้ายโช้คขวาเดิมๆจากโรงงานคานหน้าไม่มีแกะทำสีแต่อย่างใดนะครับ เดิมๆทุกอย่างนะครับผม น้ำมันเครื่องไม่ไอไม่ควันนี่นะครับ น้ำมันเครื่องยังใสอยู่นะครับ ไม่ดำนะฮะ นี่นะฮะเจ้าของเก่าเพิ่งถ่ายมาได้ไม่นานนะครับ ฝากระโปรงหน้าน็อตก็ไม่แกะนะครับ เป็นฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานนะครับ สวยงามจริงๆนะครับผม เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างดีกว่านะครับ เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับผม ภายในกว้างขวางนั่งสบายนะครับ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับผมนี่นะฮะ แดดแรงๆ สู้แดดสู้ฝนนะครับผม เหยียบเบรกปึ๊บ central lock ทำงานปั๊บเลยนะครับผมนี่นะฮะ แล้วก็กระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวที่มุมกระจกด้วยนะครับ ขับขี่ดีจริงๆนะครับ เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างนิ่มเงียบนะครับผม แอร์เย็นฉ่ำแบบนี้นะฮะ ราคาแสนกว่าบาทอดีตค่าตัวนะครับ ต้องมี 8-9 แสนบาทนะครับ ปัจจุบันขายให้ในราคาแค่แสนกว่าบาท ไม่ถึง 20% ของราคาป้ายแดงนะครับผม คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ใครหารถยนต์มือสองใช้งานนะครับ รุ่นนี้ผมบอกเลย คุ้มค่ายังไงก็คุ้มนะครับ คุ้มมากๆนะครับผมเนี่ยนะฮะ อยากได้ตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 2 กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการ slide on หรือส่งเป็นเทรลเลอร์นะครับ ส่วนเกรดคันนี้ผมให้เกรด A บวกบวกบวกเลยนะครับผมให้เป็น1ในพันเลยก็ว่าได้ไมล์น้อยๆ สภาพ body สวยๆนะครับ หน้าท้ายเดิมๆนะครับ ทุกคันที่เราคัดมาส่วนใหญ่ก็เดิมอยู่แล้วครับน็อตฝาหน้าฝาท้ายไม่แกะนะครับ เอาไปเรียกได้ว่าพร้อมใช้งานกันได้เลย พวงมาลัยเนี่ยนะฮะสีเดิมๆจากโรงงานนะครับ ถ้าแบบใช้มาหลายกิโลนะครับ มันก็จะลอกๆบ้างนะครับ เวลามือเราเปื้อนเหงื่อเปื้อนไคลมาจับนะฮะแต่นี่เดิมๆนะฮะไม่ถลอกปอกเปิกปุ่มสะอาดสะอาดนะฮะปุ่มไม่ลอกเลยนะฮะสอดคล้องกับเลขไมล์นะครับผมนี่นะฮะใครที่หาอยู่นะครับ ฝากกันไว้ด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วย ตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 2 ส่งในทั่วประเทศขอแค่มัดจำมาบริการส่งถึงหน้าบ้านนะครับผมนี่นะฮะรับรองได้รถภายใน 24 ชั่วโมงแน่นอน ขอบคุณครับ